ดูกรภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงกรรมทั้งใหม่และเก่าความดับแห่งกรรมและปฏิปทาอันเป็นเครื่องให้ถึงความดับแห่งกรรมท่านทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจักกล่าวดูกรภิกษุทั้งหลายก็กรรมเก่าเป็นไฉนจักษุอันบัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่าอันปัจจัยทั้งหลายปรุงแต่งแล้ว สำเร็จด้วยเจตนาเป็นที่ตั้งแห่งเวทนาหูอันบัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า อันปัจจัยทั้งหลายปรุงแต่งแล้วสำเร็จด้วยเจตนาเป็นที่ตั้งแห่งเวทนาจมูกอันบัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่าอันปัจจัยทั้งหลายปรุงแต่งแล้วสำเร็จด้วยเจตนาเป็นที่ตั้งแห่งเวทนาลิ้นอันบัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่าอันปัจจัยทั้งหลายปรุงแต่งแล้วสำเร็จด้วยเจตนาเป็นที่ตั้งแห่งเวทนากายอันบัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่าอันปัจจัยทั้งหลายปรุงแต่งแล้วสำเร็จด้วยเจตนาเป็นที่ตั้งแห่งเวทนาใจ อันบัณฑิตพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่าอันปัจจัยปรุงแต่งแล้วสำเร็จด้วยเจตนาเป็นที่ตั้งแห่งเวทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่า กรรมเก่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็กรรมใหม่เป็นไฉน กรรมที่บุคคลทำด้วยกาย วาจา ใจ ในบัดนี้นี้เราเรียกว่ากรรมใหม่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ความดับแห่งกรรมเป็นไฉนนิโรธที่ถูกต้องวิมุตติเพราะความดับแห่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี้เราเรียกว่าความดับแห่งกรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปฏิปทาอันเป็นเครื่องให้ถึงความดับแห่งกรรมเป็นไฉน อริยมรรคมีองค์8ประการคือสัมมาทิฏฐิ1สัมมาสังกัปปะ1สัมมาวาจา1สัมมากัมมันตะ1สัมมาอาชีวะ1สัมมาวายามะ1สัมมาสติ1สัมมาสมาธิ1ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เราเรียกว่าปฏิปทาอันเป็นเครื่องให้ถึงความดับกรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกรรมเก่ากรรมใหม่ ความดับแห่งกรรม และปฏิปทาอันเป็นเครื่องให้ถึงความดับกรรมเราได้แสดงแล้วแก่ท่านทั้งหลายด้วยประการดังนี้แล กิจใดแลอันเราผู้ศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล ผู้อนุเคราะห์แก่สาวกทั้งหลายพึงทำกิจนั้นเราทำแล้วเพราะอาศัยความอนุเคราะห์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างเปล่าเธอทั้งหลายจงพยายามอย่าประมาท อย่าได้เป็นผู้มีความเดือดร้อนใจในภายหลังนี้เป็นอนุสาสนีของเราเพื่อเธอทั้งหลาย พระไตรปิฎกเล่มที่18พระสุตตันตปิฎกเล่มที่10สังยุตตนิกายสฬายตนวรรคนวปุราณวรรคที่5กรรมสูตร
Improvisation is good for the soul.